เป้กระโดดตบแน่เว้ย
มันเป็นเครื่องใน
โอ้ขามวยซะนี่ ตบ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 แห้งมั้ง โอ้ยโอ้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 น็อต ป้าน็อตรับได้ปะเสิร์ฟขามเสยวะนี่ อุ้ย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  เอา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 
แล้วก็เสิร์ฟเสิร์ฟแบบไทยหนึ่ง
เออซิวซิวเลย อุ้ยไวแห้ง โอ้ เอาเอาเอา เอาไปได้เสย
ฟองเสียบหลาย
ตบไม่แห้งมึงมาเนี่ย โอ้โห โอ้ได้เสย
หัว กูได้มาสู้
สีบอล ตอนนี้ไปดูกรรมการกันนะครับกรรมการของเราก็
กูรีบูไปครับ
โอ้โห ออก โอ้โห ออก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 เออ
กูกลับคำเดี๋ยวบอก
ได้
พูดยังนะ มาเรียมา มาเรียมาเรีย คู่คู่ทองภาษาอังกฤษ
บอล
แม่น้องบอกภาษาไทยคู่บอก ภาษาอังกฤษ
ว่า
นี้
เดี๋ยว โอ้โอ้เหนียวแห้งวะ โอ้เหนียวเหนียวเอา เอาได้ได้ได้ ว้า เออ
คู่ผู้สาวแปลว่าอย่าง
ผู้สาวแปลว่า เซอร์
โน้เซอร์ เตะละคู่
เมินเลย
ฟันเถอะแปลว่าอย่าง
แกนฟ้าเถอะปู
ฟ้าเถอะ
พ่อ
ม้าเถอะ
แม่
โอ้โหรู้ความเลยเหรอ
อาตองบอก
อาตองยศยศถ้าอาตองภาษาอังกฤษ
อาตอง
อาเตรียมปีนต้นไม้ มามาไปตา กูลินจ่าเหรอครู
นินจาฮาโตริ
คุยอะ
กระบือ
ฮะ
ตอนนี้แปดต่อหกครับสีเขียวนำ
ไม่
โอ้โห เจ็ดต่อแปด
กูไม่
ต่อไปสีม่วงเป็นฝ่ายส่ง ออก โอ้ ไปพี่น็อตเสิร์ฟครับเก้าต่อเจ็ด
สองสามสี่
โอ้ ออกอีกแล้ว โอ๊ตเสิร์ฟลูกนี้ครับดูดีๆนะฝัง ฝังเป็นฝัง สีเขียวได้แต้มสิบต่อแปด
สามคูณสอง
พี่เวีย เสิร์ฟลูกนี้สวยงาม เปิดลูกแรกไม่ดีออก หรือ โอ้โหเสิร์ฟลูกนี้
เอ้ยน้ำระวังหัวเอ้ยได้นั่น
เอาเอาเอาขวางทางกัน ขวางทางกัน ต่อแปดเหลือสามลูกครับโอ้เสิร์ฟลูกนี้สวยงามครับ โอ้โห พี่เวีย สิบสี่ ต่อแปด ลูกสุดท้ายครับ จะทำได้ไหม ลูกเสิร์ฟลูกนี้โอ้โห โอ้โห เอาเอาไม่ได้โอ้โหแย่งกัน เก้าต่อสิบสาม
เดี๋ยวมึงเด็ดเป็นเถาแก่หมู
เอา เมื่อกี้มันสิบสี่แล้วไม่ใช่ป่ะ
สิบสาม มันเป็นสิบสองแต่ว่าเขาเปลี่ยนผิด
โอ้
สี่
โอ้เหรอ ว้าว สิบต่อสิบสาม
กูจะเป็นเถาแก่งัว
เออ
ไอ้ที่ไม่เป็นเถาแก่สั่ง มึงอ่ะ มึงเป็นเถาแก่สั่งตกมัน
อ้าว เดี๋ยวเกมนะครับ อ้าว เกมหรือไม่ ฟาว สิบเอ็ดต่อสิบสี่ครับ พี่เบสเสิร์ฟลูกนี้ถ้าข้าม
มือสั่นมือสั่นโอ้โห
อ้าว ออกเอาละได้มาแล้วครับสิบสอง ต่อสิบสี่ละ สิบสองสิบสอง สกอร์ตอนนี้อยู่ที่ เท่าไหร่แล้วเนี่ย สิบสองต่อสิบสี่เอา เอาเอาได้ได้ได้ยังได้ครับโอ้โหเอาเสียหลักโอ้โห สิบสามต่อสิบสี่ เอาเอาเท่ากันแล้วครับ สิบสี่ต่อสิบสี่แล้วเอาละบานเนี่ย ริวสองครับ นั่นแหละเอาละ สีเขียวนี่เอาแย่งกันละ โอ้โห ลงเสยแม่ พี่หมานครับไม่ธรรมดาเหมือนกัน เออ สิบห้าต่อสิบสี่ไป หนึ่งต่อศูนย์อยู่นะครับ เอาละ เอาละเอาละเอาเสียเองครับโอ้โห หนึ่งต่อหนึ่งครับ สีม่วงได้เปรียบครับได้เสิร์ฟ สีเขียวนี่ตั้งรับ ม่วง เปลี่ยนตัวครับ เปลี่ยนตัวมาเสิร์ฟเพื่อจะเอาชนะให้ได้ อ้าวเสิร์ฟไม่ข้ามโอ้ อ้าไอเอยังจะข้ามดีโอ้สีเขียวเป็นฝ่ายชนะครับ หมดเวลาพอดีนะครับ ครับต้องห่างสองแต้มเอานี้ไปเก็บด้วย อ้า สีเขียวเอาชนะจนได้ เซตที่สามสุดยอดมากครับมันมากครับ